อ้าวมาดูคนนี้หน่อยค่ะริจะเป็นขโมยไปขโมยปาล์มนะคะผลปาล์มที่อยู่คาต้นไปแอบตัดไปแอบลักของเขามาปรากฏว่าเจ้าของจับได้คาหนังคาเขาเลยค่ะ
พี่ผมกลัวเลยพี่
กดกับตัวไป
ก็ตอดพี่
ไม่ต้องขอโทษ
พี่เอานั่นเลย
มึงหลักปามก่อนนู้
ไม่อยากให้พี่
ใช่ไม่ใช่เพื่อนต้องรับมาบดนี่ต้องไล่นี่นี่ไล่เดี๋ยวมึงตกไปจะไล่
โอ้โฮ
โอ้นี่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 ผู้ชายเสื้อสีเหลืองคนนี้แหละค่ะที่เป็นขโมยนะคะไปแอบแทงปาล์มของเจ้าของสวนแต่ว่าโชคร้ายจริงๆออกมาเจอเจ้าของสวนจับได้คาหนังคาเขาบอกนี่เห็นเนี่ยแค่ทลายเดียวนะก่อนหน้านั้นขโมยไปแล้วกี่ทลายนะคะที่เจ้าของก็บอกเมื่อกี้
อืม ครับ
แล้วก็เจ้าของสวนแอบถ่ายคลิปเอาไว้หมดเลย
อืม
ส่วนที่เราเห็นกันนะคะว่า ขโมยคนนี้เนี่ย ร้องห่มร้องไห้
ครับ
ขอชีวิตทั้งหลายเนี่ย เจ้าของเขาบอกว่าเขามีปืนนะ
โอ้ ๆ ๆ
และถือปืนขู่เอาไว้ด้วย ส่วนเหตุการณ์นี้จบลงอย่างไรชมกันต่อค่ะ
ครับ
อีกนะ
ไม่แน่กับมึงวิ่ง
มีไงก็ไม่วิ่ง
กับมึงต้นลงไป
เพราะมันว่าเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องงั้น
มันโดนเลย
ยิงรถเดียวรถยิงรถเดียวลง
อย่ายิงนี่พี่
ลง ลงกันยิงเดียวรถมึง
อย่ายิงอ่ะ
ลง
อัลลอฮฺอักบัร
ไม่ลงลงไปมึงเดี๋ยวลักมาคนไทยอยู่
อัลลอฮฺ
ลงมึงเดี๋ยวกูยิงรถรถเดียวกันนั้น
ไม่เอาพี่
ลง
ไม่เอา
ลง
พี่ไม่เอาพี่
ลง
โอ้โฮ เขากลัวแล้วอะเนาะ
กลัวจริงคือเขาทำท่าเหมือนจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปค่ะแล้วเจ้าของสวนเขาถือปืนอยู่ในมือใช่ไหมเขาก็บอกว่าถ้าไปนะเขายิงแน่นอนฝั่งผู้ชายเสื้อสีเหลืองบอกอย่ายิงพี่อย่ายิง
โอ้โฮ เออ ๆ ๆ ๆ อุ๊ย โอ้
นี่แต่ ทางเจ้าของสวนเขาก็ยังใจดีนะแค่ยิงขึ้นฟ้าขู่ไปนะคะถึงขนาดจับได้คาหนังคาเขาแบบนี้แล้วเจ้าตัวยังแบบ
ใช่ๆ ๆ ครับ
ยังยังเลี่ยงๆอะที่จะตอบว่าใช่ไม่ใช่อะนะคะ
ครับ
อ่ะ
ก็จบไปนะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ